เออย่างให้เบิ่งดู
เออ
นี่คือพ่อศักดิ์นะครับ จากแต่ก่อนนี้ท่านมีปัญหา
อะฮะ
เกี่ยวกับหยังพ่อ
เออตำ
ปัญหาเกี่ยวกับหยังเกาะแต่เก่าพ่อเป็นโรคหยังเกาะ
โรค หยังครับ
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
พ่อก็เป็นกระดูกทับเส้นบ่
เออ
เออ
ก็นั่นแหละหมอได้ก็บอ
อ๋อ
หมอก็ว่ากระดูกทับเส้นนั่นแนว
กว่ากระดูกทับเส้นหมอบ่ผ่าให้
อ๋อผมเราว่าเป็นโรคสโตรก
อ๋อหมอว่าผ่าให้
หมอบ่ผ่าให้
อ๋อ
หมอใหญ่ๆอยู่เมืองกาฬสินธุ์บ่ผ่า
โอ
เป็นมาจักปีแล้วเกาะ
้แต่ก่อนย่างบ่ได้
โอ้หลายปีแล้ววะ
เป็นหลายปีบ่จ๊ะ
เป็นรอยเป็นหมื่นเป็นสาหัวบ่ฮู้เมื่อ
ตอนแรกอุบัติเหตุแม่นบ่
เอออุบัติเหตุ
กระดูกดุ้งไปทั้งข้างเลย
ค่ะ
บัดทีนี้มาก็ว่าสิเจ็บๆปวดๆให้เขานวดให้ก็เว้าตรงๆเอ้ยเข้าโรงพยาบาลกับหม้องไปบ่ได้บัดทีนี้มามันก็เลยเป็นกระดูกทับเส้นเลยบัดนี้
อ๋อ หมอบ่ได้ว่าเป็นเกี่ยวกับไขมันเป็นเกี่ยวกับอะไรบ่
บ่เกี่ยวกระดูกทับเส้นอย่างเดียว มื้อนั้นกดให้แล้วเข้าโรงพยาบาลเลยไป
อืม อ๋อหมอนวดกดให้
หมอเอ็กซเรย์เบิ่งว่าเอาไปทำอะไรมาเละหมดเลยนี่มันก็โตเดียวเลย
เราว่า
บัดทีนี้เริ่มมึนเริ่มซามา
คางเฮงเราเข้าหม้อก็งัดเฮงนะแบบว่ามันทึกเส้นดีนะ
ที่แรกให้นวดขา
เอาเนี่ยเอาซอกเนี่ยใส่อะ
อ๋อหมอนวดงัด
เมน
<laughs>
<laughs> หม้ออยู่บ้านชาติเนี่ย
เจอหมอนวดงัด
ผิดพลาดอย่างมหาศาล
ผิดพลาดเลย
เออ นวด
หมอนวดนวดผิดเลย
แขนศอก
อันนี้แกหม้อนวดอันนี้นะ
เส้นเลยพลิกเลย
ไปเอ็กซเรย์นั้นกระดูกดำไปแล้วหม้อว่านะ
ตอนนี้เมียว่าไม่แห้งเลยไปซ้ำอีก
อ๋อ
เวลาเข้าอันไส้
เจ็บกันรักษา
จ้ะ
คอนตอกปอกปอกน่ะเนาะแล้วเห่าบันทึกบ้งเจ็บเขาก็มีแหงตัวให้เขาตอก
บะ ค่ะ
เขาอีตอกแหงปานใดเขาก็บ่ปากเพราะว่ามัน
เป็นมาหลายปีกว่าจะเจอสมุนไพร
ช่วงมันน่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ บน5 ปี 6 ปีคุณ
อ๋อ
3 ปี 4 ปีคุณ
โอ้มันรู้แล้ว
3-4 ปีใส่ไม้คันเฒ่าอยู่
ก็ไม่กระเท่ามาที่หลัง
ใส่ไม้กันเท้ามานี่นั่น
เรื่อยๆมา ประมาณ2 ปี
เดี๋ยวเด้อค่ะ